ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับตัวเครื่องนะครับ DM0636 นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง Centrifuge นะครับ ในในชุดนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับจะมีโรเตอร์นะครับจะมีตัวหลอดสาย tube นะครับนี่จะเป็น ตัวหลอดสาย tube ขนาดต่างๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับตัวนี้จะเป็นกระบอก นะครับกระบอกใส่ตัวตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับการใช้งานนะครับตัวเครื่องเราต้องประกอบกับโรเตอร์ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ เชื่อมกับไฟนะครับยังไม่ได้เชื่อมต่อไฟด้านข้างจะมีรูนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับรูเล็กๆนะครับให้ใช้ไขควงนะครับจิ้ม เข้าไปนะครับทั้งซ้ายและขวาเลย ฝาก็จะเปิดนะครับจากนั้นนะครับให้เราประกอบตัวโรเตอร์ ครับตัวนี้เข้าไป ระวังจะน็อต จะปีนเกลียวนะครับจะมีหกเหลี่ยมมาให้ในชุด หมุนให้แน่นนะครับจากนั้นนะครับเราก็ใส่ตัว กระบอกใส่ทิ้วนะครับใส่เข้าลงไปทั้งสี่ฝั่ง นะครับจากนั้นก็ ทำการเปิดเครื่องนะครับสวิตช์จะอยู่ด้านข้าง พอเปิดเครื่องแล้วนะครับหน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับ ตัวแรกนะครับก็จะโชว์ในส่วนของ ความเร็วรอบนะครับหน่วยเป็น อาร์ พี เอ็ม นะครับแล้วก็อุณหภูมินะครับเวลานะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอัตราเร่งนะครับความเร็วรอบนะครับอัตราเร่งของมันนะครับมี เอ ซี ซี นะครับ ดี อี ซี นะครับในส่วนตัวหลังก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมนะครับตัวเครื่องสามารถกำหนดโปรแกรมได้เก้าโปรแกรมนะครับ อ่ะมาในส่วนของการใช้งานนะครับเราจะตั้งความเร็วรอบนะครับให้เรากดปุ่ม ตัวนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ อาร์ พี เอ็ม นะครับจะกระพริบ นะครับให้เราหมุนนะครับกดให้กระพริบก่อนแล้วเราก็หมุนทางซ้ายเพื่อลดค่า หมุนทางขวาเพื่อเพิ่มค่านะครับตัวเครื่องนะครับจะได้แม็กซิมัมที่ หกพัน รอบนะครับแต่จะขึ้นอยู่กับชนิดโรเตอร์ของเราด้วยนะครับ ชนิดโรเตอร์ของเรานะครับก็จะเป็นรุ่นในส่วนของ เอส อี สี่ ขีดหนึ่งร้อย นะครับตัวนี้ maximum อยู่ที่ หนึ่งพัน อ่าจะอยู่ที่ สี่พัน รอบนะครับ มันจะมีบอกอยู่ใน user manual นะครับ นะครับของเราจะเป็น เอส อี สี่ ขีดร้อยนะครับ maximum อยู่ที่ สี่พัน รอบนะครับ จะตั้งได้สุดแค่ สี่พัน รอบนะครับ เราก็กดนะมันกระพริบเราก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับเพื่อเพิ่มค่าหรือลดค่า นะครับตั้งแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเป็นเวลานะครับ เหมือนกันนะครับหมุนทางซ้ายเพื่อลดหมุนทางขวาเพื่อเพิ่มนะครับ ถ้าเราตั้งหนึ่งนาทีแล้วก็รอให้มันหยุดกระพริบนี่ครับแล้วก็สามารถ ใช้งานได้นะครับกดปุ่ม start ใช้งานได้เลยปิดฝาก่อนนะครับอันดับอันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะตั้งนะครับตัวนี้มันสามารถตั้งในส่วนของแรง อาร์ ซี เอฟ ได้ด้วยหรือแรงหนีศูนย์ถ่วงนะครับเราก็กด กดปุ่ม กระพริบอ่ะอันนี้จะเป็นแรงหนีศูนย์ถ่วงนะครับมันจะเป็นคูณ G นะครับ นะครับถ้าเราใช้นะครับเราใช้เราก็ตั้งนะครับให้มันเป็นแรง G แต่ถ้าเราใช้เป็น อาร์ พี เอ็ม เราก็กด กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเป็น อาร์ พี เอ็ม นะครับ ตั้ง เรามาตั้งเวลานะครับ ถ้าเราใช้งานนะครับเราก็กดปิดฝา นะครับ ให้สนิทนะครับจากนั้นกดปุ่ม start เลย ตัวเครื่องก็จะเริ่มนะครับเริ่มทำงาน นะครับมันจะเริ่มนับรอบนะครับให้ถึง สี่พัน รอบก่อนเวลาถึงจะนับถอยหลัง นะครับ อ่าพอ สี่พัน รอบเสร็จปุ๊บนะครับเวลาก็จะเริ่มนับถอยหลัง ถ้าเราจะกด stop ก็ได้นะครับให้กดปุ่มนะครับตัวเครื่องก็จะ ค่อยๆลดรอบลงมาแล้วก็จะหยุดนะครับ อ่านะครับตัวเครื่องก็จะเริ่มลดรอบลงมานะครับเมื่อเวลาครบ นะครับก็จะเริ่ม ลดรอบลงมานะครับ แล้วฝาก็จะเปิดนะครับฝาก็จะเปิดเมื่อ ตัวรอบลดลงมาต่ำสุดนะครับคือศูนย์ อ่าครับ อ่าครับตัวที่ ฝาก็จะเปิดขึ้นมานะครับ อ่านี่เป็นส่วนของที่ใส่ฟิวนะครับ ในส่วนของปุ่มกดนะครับก็จะมีปุ่มพัดนะครับปุ่มดอคือการเปิดประตูนั่นเองนะครับ ในส่วนของปุ่มพัดนะครับเรา กดค้างนะครับกดค้างมันก็จะทำงานนะครับแต่ถ้าเราปล่อยนะครับถ้าเราปล่อยมันก็จะหยุดนะครับสำหรับปุ่มพัดนะครับ ถ้าเรากดค้างมันก็จะทำงานนะครับ ถ้าเราปล่อยนะครับมันก็จะหยุดทำงานนะครับโรเตอร์ก็จะ ค่อยๆลดลงมานะครับจนกว่าจะถึงความเร็วรอบต่ำสุดนะครับ ส่วนของตัวฝาก็จะเปิดนะครับ ในส่วนของ ปุ่มดอนะครับเราก็กด เปิดประตูเปิดฝาได้เลยนะครับ เปิดฝาตัวเครื่องได้เลยนะครับ ในส่วนของ Start Stop นะคือการเริ่มทำงานแล้วก็หยุด ทำงานของตัวเครื่องนะครับแล้วก็ เอ ซี ซี นะครับเราสามารถกำหนดอัตราเร่งนะครับได้นะครับ Maximum คือคือเก้า นะครับ ดี ซี ก็คือเก้าเหมือนกันนะครับจะสัมพันธ์กัน Default ก็จะมาเก้าครับเก้า เก้านะครับเก้า เก้า ในส่วนของโปรแกรมนะครับก็คือสามารถตั้งค่าได้ทั้งหมดเก้าโปรแกรม นะครับ ถ้าเราจะตั้งนะครับตั้งโปรแกรมนะครับเราก็มาที่สมมติเราจะตั้งอันที่สามนะครับเราก็มาเลือกโปรแกรมสามนะครับ ก็กดตั้งความความเร็วรอบ เวลานะครับกดเลยก็จะมากำหนดนะครับความเร็วรอบนะครับ เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะครับรอจนกว่ามันจะหยุดกระพริบนะครับแล้วก็กดปุ่มเนี่ยค้างไว้ ห้าวินะครับมันก็จะเซฟไว้ให้นะครับว่าโปรแกรมที่สามนะครับเราตั้งไว้ที่ สามพันเก้าร้อย รอบนะครับเวลาสามสิบสามวินะครับมา เดี๋ยวเราลองกดย้อนมาดูที่โปรแกรมที่สาม สอง สามนะครับนี่คือเราตั้งค่าบันทึกไว้นะครับ สำหรับการใช้งานนะครับตัว DM ศูนย์หกสามหก นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ